สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านเฮาหาเช้ากินค่ำ ตอนเช้าๆครับผม ครับเดี๋ยวเช้านี้จะพาไปยามเบ็ด ไปใส่เบ็ดไว้เมื่อวาน เมื่อคืน บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ คือฝนก็เลยบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเช้านี้ไปลุ้นนำกันครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ใส่เบ็ดไว้สองจุดนะครับ นี่ ที่ที่พยายามก็นี่ก็คือ ใส่ลูกปลาไว้เมื่อคืนได้ปลากดสองตัว กับปลาคอตัวหนึ่งนะครับ อ่าเช้านี้พยายามเบ็ดปักแล้วแล้วก็สิพยายามเบ็ดโฟมต่อนะครับใส่เบ็ดโฟมไว้แต่ว่าเมื่อคืนไม่พยายามนะครับ รอรุ่นตอนเช้าทีเดียว ติดตามนะครับว่าจะมีผลงานบ่ ครับผม ถึงหมายแล้วโอ้ยังติดบังกล่อง ผ่านอดจอดให้ลงหลังแหลกครับ อันนี้ใส่เยื่อลูกป่าด้วยครับผม วางเป้าวางเป้า เนี่ยไหนคือยืนเฝ้า แม่นเราบ่ หลังสองก็ยังถือแนวตัก ใส่เบ็ด อุ้ยนี่ เบ็ดคือเสียเป็นสั้น
อยู่ว่ามัน
เออคือบ่ติ่งบ่ขยับบ่หยัง
โอ้
โอ้รุดนะ เบ็ดเซ่เขาฟังเลยครับแต่ว่าบ่มีตัว <laughs> ไปลุ้นต่อครับ สี่หาหลังแล้วครับเฝ้าเอา วางไหน แม่นติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตักก่อนโอ้ โดนแล้วครับโดนแล้ว หน้าตักก่อน พันโอนซุ่มเงียบ โอ้กดไงกดไง นี่ตัวนี้ตัวนี้จ้ะ โอ้ครับโอ้ โอ้มึงตัว อืม โอ้ใหญ่แล้วครับใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้มันมันมัน โอ้ยติดจะโดนแล้วเด้อนั่นน่ะไอ้ห้อย โอ้แม่นวะเบิ่งผิด จัดแล้วครับหนึ่งแต้มมาแล้ว เดี๋ยวดูหลังอื่นต่อครับ นะครับ เหลืออีก สี่หาหลัง ยังได้แต้มเดียวอยู่เลยครับ <laughs> สงสัยจะได้แต้มเดียวนี่แหละ อีกประมาณสี่หาหลัง นี่หลังหนึ่งเงียบ
โอ้ปลาที่ส่วนเนาะ
น้ำโล่งนะครับป่าลอยลูกป่าลอยลูกป่าดินเนี่ย แต่ว่าฝั่งนี้ปกติมาใส่เงี้ยลูกปลานี่บ่ค่อยบ่ค่อย หวือหวาปานใดนะครับ บ่คือฝั่งที่ได้ปลากด เพราะว่ามันมันมีช่วงที่ เป็น ขั้นคู่แล้วก็มีท่อน้ำเขาเจ้าเฮ็ดเป็นฝายเป็นฝายกัดกักไว้นะครับเนาะ มันจะใส่น้ำน้ำหน้า นี่ปลารู้สึกว่าอยู่ช่วงล่างน่ะหลาย พอได้กินอยู่ ทางเครื่องนี่ก็บ่ค่อยเห็น
ยิ่งใหญ่เกี่ยว
เดี๋ยวตามรุ่นน้ำกันต่อครับอยู่ประมาณสองสามหลังนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไป เบิ่งเบ็ดโฟมน้ำกันนะครับว่า สิมีแต้มบ่เบ็ดโฟมเบ็ดโฟมก็ใส่หลายอยู่นะครับประมาณ ห้าสิบพุ่นละ ห้าสิบกว่าพุ่นละ เมื่อคืนว่าสิพยายามว่าก็ถามทีมงานมันว่า บ่ไปดีกว่าเพิ่นว่าคอยรุ่นเทีเดียว ติดตามนะครับ สุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้าย สิเป็นจังได คือบ่ นี่ละ นี่แหละ เงียบ <laughs> หลังสุดท้ายเงียบนะครับ สรุปผลงานครับผม เช้านี้ของเบ็ดขั้นนะครับ กดใหญ่ตัวหนึ่ง ไปครับไปรุ่นเบ็ดโฟมนู่นต่อ